สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa ช่วงนี้ลิซ่าไม่ค่อยเห็นผลงานแต่ล่าสุดลิซ่าก็ยังติด top อันดับที่ สี่ จาก หนึ่งพัน อินสตาแกรม อินฟลูเอนเซอร์ในหมวดหมู่ Music ประจำเดือนพฤษภาคม นี่ขนาดเดือนนี้โพสต์แค่ สอง โพสต์ ยังติดอันดับขนาดนี้ ต้องยอมรับเลยว่าลิซ่าดังระดับโลกไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่ไม่ยอมรับความจริง เป็นพวกที่ติ่งวงการ เอฟ วัน ทั้งที่งาน เอฟ วัน จบไปนานแล้ว แต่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 คนก็ยังไม่จบหาเรื่องที่อยากจะตีลิซ่า ไปดูแอกหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับลิซ่าพอฟังแล้วรู้สึกหมั่นไส้นางมากอะไรจะมั่นขนาดนั้น นางมีการพูดว่า ลอซอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่ได้ขึ้นไปบอกธงตามหมากรุกนะ เออ ก็ใช่ ก็รู้ว่าลิซ่าไม่ใช่ผู้หญิงคนแรก และมีการบอกอีกว่าการได้ขึ้นไปบอกธงไม่ได้ทำให้มีอิทธิพลมากกว่าใคร และคนที่ไม่ได้ขึ้นไปโบกธงก็ไม่ได้แปลว่าเขามีอิทธิพลน้อยกว่าลอซอ แหมอันนี้พูดแบบนี้แอนตี้ชัดๆ คุณเป็นใครถึงกล้ามาว่าขนาดนี้นางเป็นพวกที่คลั่ง เอฟ วัน และนางคลั่งแม็กมาก นางไม่ชอบคนที่ว่าชอบแม็กเพราะลิซ่า จะอะไรขนาดนั้นขอให้รู้ด้วยว่าการที่ทางเรดบูลเชิญลิซ่านั้น นั่นก็หมายความว่าลิซ่ามีอิทธิพลในวงกว้างต้องยอมรับความจริงหน่อยว่าลิซ่ามันมีอิทธิพลในกว้างจริงๆ ก็รู้ว่าแม็กดังมาก แต่มันดังเฉพาะกลุ่ม เชื่อเลยว่าหลายๆคนรู้จักแม็กเพราะลิซ่า อย่ามั่นให้มันมากนะ ตอนนี้ก็ลบคลิปไปแล้ว ทนคอมเมนต์ถล่มไม่ไหวมั่ง อย่ามาเล่นกับลิลลี่ เพราะลิลลี่มันเอาจริง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ